ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว โอ้ ได้แล้ว โอ้ยเบี้ยว ใกล้ได้แล้วทุกคนมา ชึบ ชึบเรียบร้อย Ancient ทุกคน Ancient โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยลื่น Ancient ทุกคน yes Ancient ทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาล่าเมกาโลดอนกันนะครับทุกคน ซึ่งอย่างแรกเลยนะ สิ่งที่เราต้องมีกันก่อนก็คือ enchant ดีๆ ที่ทำให้เราตกได้เมกาโลดอน เพราะเมกาโลดอนมันมีเวลาหาย โอเค เดี๋ยวเราไป enchant เป็น King Rod นะทุกคน เพราะเมกาโลดอนมันน้ำหนัก 50,000 up เราไม่สามารถใช้เป็นเจ้า Rod of the Depth ได้นะทุกคน ดังนั้นเราจึงต้องใช้ King Rod นะ ผมเตรียม enchant มา 5 เม็ด 5 เม็ดเลยจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะทุกคน ผมก็ คิดว่าน่าจะได้ของดีๆอยู่นะ ถ้ามันได้ของเกลือก็เกินไปมา ลงเลยเสียค่าใช้จ่ายให้กับ miner ประมาณ 400 C นะ ผมไม่รู้เหมือนหน่วยเงินคืออะไร แต่ผมเรียกบาทไปก่อนละกัน โอเค ลงมาใต้ล่างพิภพก็จะเจอกับเจ้าแท่นนะ เป็นแท่น ไว้สำหรับ enchant มา สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ VIP เหมือนเดิม ซึ่งเป็นเซิร์ฟ VIP ของเพื่อนนะทุกคน ไม่ใช่เซิร์ฟ VIP ของผม เพราะผมไม่มีตังค์ โอเค มา อันแรกเลย ชึบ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  ใส่สักหน่อย ขอ Hasty ได้ไหม ได้ Sea King โอ้โห อันนี้กากเลย โอ้โห เปิดมาอันแรกก็ทรงเกลือแล้วผมขอใช้ Hexxet หน่อยละกัน Hexxet ผมมี 2 อัน เดี๋ยวเก็บไว้สัก 1 อัน ไว้อัปเดตถัดๆไป Mutate ชิบหายแล้วทุกคน มาซวยละ ผมมาซวยแล้วทุกคน ผมขอ DY ไม่ก็ไอ Hasty อะ โอ้โห มาลองอีกอันนึง แต่ละ mutation ไม่ แต่ละ enchant ผมไม่ชอบเลยทุกคน มา ลองดูอีกอันสิ อู้ ชิบหายอะทุกคน ความชิบหายมาเยือนแล้ว ไม่นะทุกคน อีกอันหนึ่ง 30% ว่ะ ไหนๆก็ไหนๆผมใช้หมดไปแล้วกันก็ ไม่ติดค้างอะไรอยู่ละเพราะว่าผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันหรอก ผมว่าเกลือขึ้นเยอะเลยทุกคน ไหนๆก็ไหนๆ ขอใช้แฮกเซ็ตละกัน ขออนุญาตใช้มันหมดไปเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคน ได้คูณ2 XP ยิ่งกว่าเดิมอีกเวรกรรม ไปเถอะทุกคนได้แล้วก็เอานั้น ในวันนี้ผมคิดว่าผมจะทำให้มันได้เมกาดอนสัก1ตัวนะเพราะว่า ผมมี Sundial Totem อยู่100อันนะทุกคนแต่นี่101เดี๋ยวผมจะใช้เป็น100อันเดี๋ยวนี้ แล้วผมก็จะ warp ไปที่ Ancient Eye ด้วยนะด้วย Conception Cost โอเคมาถึงแล้ว มาเราไปเบิกเรือรอเลยทุกคน ชิบ ฉลามได้ยินมาว่าเขาบอกว่า1 day ตอนเช้าทุกคน มันมีโอกาสเกิด 5% ใช่ไหมแสดง20ก้อนต้องได้นะ มา มืดใหม่แล้ว เราก็กดต่อเลย เราจะเอาเป็น Luxury Boat ไปนะเพราะมันสามารถใช้สูตรโกงได้ มันไปยืนหน้าเรือมันไม่มีอุ๊บกดตัว E ยืนหน้าเรือมันไม่มีอะไร นั่นแหละ มาเกิดได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกินไปเปล่า อีกสูตรหนึ่งเราต้องอยู่กลางทะเลด้วยนะทุกคน สูตรนี้ได้แน่นอน เอ้ยตกใจหมด เอ้ย ลูกระเบิด What the hell กดไปอีกรอบหนึ่ง เราก็ดวงดีซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเนี่ย มา รอบนี้จะได้ไหม ต่อครับ กดต่อ ไม่รอแล้วนะ เร็วเร็วตอนคืนเร็วเร็วเร็ว ตอนคืนเร็ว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  รอตอนคืนเอากดไปอีกรอบนึงขอร้องทุกคนขอให้ได้ ได้ไหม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  ทำไมดวงเกลือวะมา10 รอบยังคงไม่ได้เกือบ10 รอบแล้วทุกคน โอ้ยรอนานๆนะทุกคน กลางคืนที่4ละประมาณ3ไม่ก็4คืนนี้มีฝนตกด้วยเรียน มาดูหน่อยสิตอนเช้านี้จะได้อะไรดีไหม ฮึบฮึบเฮือกเกลือผมกดต่อทุกคน โอเคตอนคืนที่4ไม่ก็5นะทุกคนกดต่อตอนกลางคืนฝนตกเหมือนเดิมเลยแถมบวก fishing rod ด้วยถ้ามันเกิดตอนนี้น่าจะดีนะเดี๋ยวใส่เบ็ดรอแล้วกันนะใส่เป็นเบ็ด Fisch เลยโอเคมากดต่อชึบโอกาส 5% ที่จะเกิดโอ้ยลำบากลำบน ต้องกด
ยาวๆเลย ได้ไหม อันนี้ตอนคืน Tonight has good fishing luck อีกแล้ว luck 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 ผมพูดผิดโอเคจำได้ว่าตอนนี้เหลืออยู่88อันแล้วนะทุกคนก็ถือว่าไม่น้อยแหละ ฮึบจะขาดใจตายมากดอีกเม็ดนึงปกติที่ผมกดผมก็กดเป็น20กว่าเม็ดเลยความใจเนี่ยประมาณนี้คงปกติอะมั้งทุกคน ขอร้องโอ้โหอันนี้เป็นตอนคืนผมดูเวลาผิดก็ขอกราบอภัยนะที่นี้ด้วยมาดูสิอันนึงขอร้องละตอนเช้าได้ด้วยไม่ก็ดันว่าเกลือ Today has good fish luck ไปทุกคน มา ก็ต่อตรงนี้แบบเคลียร์แบบ summer ในวิกิมันบอกว่าเมกาโลดอนเกิดใน weather ไหนก็ได้เวลากลางวันแล้วก็ season เป็นอะไรก็ได้นะทุกคน ฮึบเราต้องใช้เบ็ดเป็น Fisch ด้วยนะเรา enchant ที่ผมแนะนำก็จะเป็นพวก Hasty Swift Divine คือพวกนี้ดีหมดเพราะว่ามันทำให้ปลาตีเบ็ดได้เร็วแล้วก็เมกาโลดอนมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นเพราะมันบวก luck ไงทุกคนชึบขอลองรอบนี้เสียไป20อันถ้วนเกิดเออยังไม่เกิดมาอีกสักนิดนึงเราไม่อะไรมากไม่ซีเรียสนะครับชึบชึบชึบรอฉลามเกิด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  กดต่อชึบขอร้องได้เถอะเสีย22แล้วจะตายแล้ว ผมอยากตกฉลามสองสามตัวทุกคน กดต่อ ตอนนี้ยังไม่ใส่มีโอกาสได้สามตัวอยู่ทุกคน สามตัวเดี๋ยวมาดูนะว่าผมตกได้สามตัวไหมหรือไม่ได้สักตัวมันน่าต้องได้สักตัวทุกคนมาชึบโอเค อยากได้มันครบๆอะ Ancient Meg ตัวที่ผมขาดก็จะเป็นเจ้า Ancient Meg แล้วก็เมกาโลดอนธรรมดานะทุกคนเจ้า Phantom Megalodon คือผมมีแล้วก็เลยนี่โอเคมา อยู่ต่อไปยืนอยู่บนเรือสูตรนี้ได้ผลไหมทุกคน เฮ้ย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 แปลกๆนะเยอะกว่าปกติเนี่ยเยอะสุดไม่น่าถึง30ถ้าเหลือ72อะคือแปลกๆละ เพราะปกติคือผมกดไปถึง30ไปทุกคนมันจะเกลือเกินจะกดไป70เม็ดยังไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
Meteor struck ไปก่อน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 ทุกคน ไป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 ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ชึบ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  แป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ เจ้า Meteor มัน ไปติดอยู่ตรง Ancient Ice นะ โอ้แม่ง jump scare ผมอีกอะ ผมโดน jump scare อย่างโคตรบ่อยอะ The sea is danger set sail with caution โอ้โห โคตรแบบ คือมัน jump scare หน้าจอมันขยายอะผมนึกว่าเจอเมกาโลดอนอะ ดูหน่อยสิ วันต่อไปน่าจะเป็นเมกานะทุกคน ถ้าผมคาดเดา เฮ้ย อันใหม่ทุกคน ไม่ อันเก่า โอ้อะนี่ไง โอปอลอันใหม่ เก็บเลยทุกคน โอเค ผมได้อันใหม่ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคน ไม่ มันต้องพูดว่าดีมากๆเลย ผมได้อันใหม่ มากดอีกสักวันจะเป็นอะไรไป วันนี้ต้องได้อะทุกคน ถ้าไม่ได้ วันต่อไปต้องได้อะถ้ามันไม่ได้ มันจะครบ30อะนะ ชึบ ได้ไหม อันนี้ต้องได้อะเชี่ยไม่ได้จริงดิ โอกาส 5% ไม่ใช่เหรอพี่ ทำไมพี่นานจังเลย พี่เล่นเหลี่ยมอะไรกับผมมะเนี่ย ถ้าพี่เล่นเหลี่ยมคือผมหัวร้อนนะ บอกไว้ก่อน มา เราเข้าหลังเกาะเหมือนเดิมทุกคน Time speed เรือผมก็ speed แล้วหน้าจอก็จะขยาย นี่ไง ผมล่วงรู้อนาคตได้ เวลพูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง อะไรครับเนี่ย ตกใจหมด นึกว่าได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห ครบ30แล้วทุกคน ผมท้อ มันไม่เกิดสักทีวะ มันนานยังเอ้ย จะแห้งตายอะเนี่ย
กดต่อ กดต่อไปรอแล้วนะ ชิบครั้งนี้ต้องได้ ใช้เยอะมากทุกคน ได้เกิดชึบไม่ต้องอ๋อตกใจหมด เขาขึ้นด้านบนไม่ใช่ขึ้นด้านล่างอันนี้คือมันเกิดอาการผิดปกติทางเทคนิคนิดหน่อยนะคือมันขึ้นด้านล่างเอาจริงมันต้องขึ้นด้านบนทุกคนเมื่อกี้แค่ซีเจอร์ดูดิมันเทียบอยู่ข้างๆเนี่ยโอ้โหสุดยอด ออกมาโอเชียนกัน โอบามา เฮ้ยมันยังตามมาอยู่ทุกคนผมโดนเกียนผมตามออกมาเลยอะโอ้โหสุดยอด ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเกิดเมกโอ้คืนนึง คือมันแบบ2 Sundial Totem ถึงลุ้นในการวันแค่1ตัวไม่ค่อยคุ้มเลยทำไม Sundial Totem มันไม่แบบใช้2รอบมันจะได้แบบลุ้นได้100วัน มาอันนี้ต้องได้ชึบกดเปิดมาชึบเดี๋ยวไปเกิดโอ้
ได้เถอะ เกิด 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 อะทุกคนเกิดแล้ว เกิดต่อหน้าผมเลยทุกคน เชี่ย ทุกคนมามามาทุกคนมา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  เกิดแล้ว ผมเปิดมุมกล้องเลย เปิดมุมกล้องเลย ผมหวังว่ามันจะไม่ใช่แฟนทอมเมกาโลดอนอีก มา คราวนี้ต้องได้ เราต้องทำเวลาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคน ถ้าเราทำเวลาไม่ดีเดี๋ยวเราไม่ได้ ชึบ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  เร็วเร็วเร็ว ฮ่าฮ่า เมื่อกี้มันเหมือนบอก Ancient นะทุกคน เอาดี นี่ไง Spot Part Ancient High อ๋อ ผมดูผิดนึกว่า Ancient Megalodon มัน ผมนึกว่ามันเหมือนจะบอกตรงนั้น ถือว่าไม่ให้เกิดขึ้นแล้วกันนะทุกคนมา เรามาตกให้ได้เมกาโลดอนกันเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ ตกใจมากเลย เมกาโลดอนเกิดต่อหน้าผมเลยทุกคน โคตรตึง มา หวังว่าน่าจะได้นะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ตัวที่สองยังไม่ได้แฮะ แต่ทำเวลาได้เร็วอยู่นะผม เราจะทำให้มันแบบได้ perfect นะ มันจะได้ EXP เยอะๆ ชึบชึบ เอาจริงมันไม่ควรได้ EXP คูณ2ในอันนี้ ใน King Lot เพราะว่า มันควรไปได้ใน EXP Lot นะ ตรง ที่คราฟที่ผมบอกวิธีการเข้าไปใน ด้านใต้ พิภพอะ ไปแล้วมันจะมีเป็น แอนวิววางอยู่ เราต้องไปคราฟเป็น ไม้เท้า EXP ถึงป่านนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันตั้งนานเนาะผมไม่ค่อยตามข่าว ชึบชึบชึบ มา ขอสายลุงนะ ผมไม่ขอแบบติ้ง ไม่ขออีเวนต์อะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ความเกลือผมนี่โนหนึ่งอะทุกคน ฮึบอ่าฮะ เกลืออีกแล้ว กดต่อ เช็คเช็คเช็ค ตัวที่4แล้วยังไม่ได้เลยทุกคน ตัวนี้ตัวที่5นะ เดี๋ยวมาดูมันจะได้ไหม ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึไม่ได้ โอ้โห เกลือเกิน ชึบ อ้าตกใจหมด jump scare ตัวโคตรใหญ่ฮาริบัต
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้วะเป็นตัว big ไม่กว่า giant เหรอ ขอหน่อยเธอเมกาดอนผมขออะไรก็ได้ผม ไม่อะไรละขอ phantom ก็ได้นะผมไม่หวังอะไรละผมขอแค่ได้ก็พอมันนานมากเกือบ40ก้อนอะกว่าจะได้อะปึ๊บ มา ชึบ หลายตัวมากเลยนะทุกคน เราต้องรีบ speedrun นะทุกคนก่อนที่เราจะไม่ได้กันชึบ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 ได้เถอะนะตัวนี้ผมใส่ Fisch Head อยู่ใช่ไหมเนี่ย ฉลามมากินเบ็ดฉันเถอะเบ็ดฉันอร่อยนะ มี Fish Head ที่นายชอบด้วยนะแล้วก็ไม่มีใครมาตกนายแล้วด้วยมีแค่ฉันคนเดียวมูฮ่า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  เนี่ยเหลืออยู่ 2,650 เบ็ดนะก็คือถ้ามันไม่มีวันหายยังไงผมก็ตกได้อะผมคงไม่ตก 2,000 ตัวเราไม่ได้ 2,000 ตัวหรอกมั้ง ชึบชึบชึบ มามามาคือเกลืออีกแล้ว King Rod มันก็ไม่ได้กดเช็คง่ายๆนะเหมือน Rod of the Depths โยนลงไปปุ๊บแม่งกินเลย ไอ้ King Rod เนี่ยกดเช็คประมาณ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27รอบทุกคน เอาเข้าไป King Rod สุดยอด27รอบ ต้องได้ perfect อะได้ Amazing ไม่น่าไหวแต่ Amazing ผมกด perfect ไม่ไหวผมกากเกินไปใช่ผมยอมรับว่าผมกากดังนั้นไม่ต้องมาบ่นผมเพราะผมกาก อะไรของผมก็ไม่รู้มา สาธุ99ขอให้ค่าได้ exotic ไม่ก็ limited ด้วยเถิดขอเป็นเครื่องหมายอัศจรรย์หรืออัศเจรีก็ไม่รู้สีรุ้งไม่ก็สีฟ้าเถอะนะสาธุก่อนที่มันจะหายแล้วมันก็อาจจะใกล้หายแล้วด้วยไงปัญหา โอ้ไม่กินเบ็ดผมเถอะผมโยนเบ็ดไปแค่คนเดียวมันไม่มีใครให้เลือกกินแล้ว พี่ พี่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 วนอยู่ด้านนอกทำไมไม่เข้ามา โอ้นายนะนายนี่ ไอตอนผมเล่นแรกๆอะ เราไปตกพวกฉลามอะผมไปตกตรงหัวมันอะ โยนดักแล้วพอเสร็จมันก็ไม่ได้อะเวรกรรม โอ้ออฟฟิศโอ้ ตกกระจายหมดมันมาได้ไงวะเนี่ย เพื่อนอันนี้ตอนเช้านายมาตอนคืนนายยังไม่ต้องมา
นายมาตอนคืนไม่ใช่เหรอเพื่อนนายมาตอนเช้าทำไมเนี่ย โอ้ย มาอย่างนี้สงสัยหนีเมกาโลดอนมาเมกาโลดอนอยู่ทางไหนบอกฉันมา ชึบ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 ขอให้ได้ฮึบ ได้แล้วทุกคนได้แล้ว โอ้ ได้แล้วโอ้ยเบี้ยว โอ้ไม่ได้ perfect เลยทุกคนสมองผมใช่ผมขอโทษ มา ชึบ ใกล้ถึงครึ่งหลอดแล้วนะ 80% 88 80% เรามีโอกาสที่จะได้ทั้งสองอย่างเลยนะทุกคน คือไอ ระดับ exotic อะ เมกาโลดอนอะ มันมีอยู่2ตัวคือ Ancient กับไม่ Ancient ตัว Ancient จะเป็นตัวสีแดง แบบมีรอยขีดข่วนมากแต่ตัว เมกาโลดอนธรรมดาก็อยู่รอบๆผมเลย แต่มันไม่ได้ดูจากตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปดูจริงๆก่อนว่ามันคือตัวอะไร Ancient หายากทุกคนเมกาโลดอนธรรมดาหาง่าย เดี๋ยวเราต้องพยายามหาเป็น Ancient ก่อน ใกล้ได้แล้วทุกคนมา ชึบ ชึบเรียบร้อย Ancient ทุกคน Ancient โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยลื่น Ancient ทุกคน yes Ancient ทุกคน โอ้ Ancient โอ้ Ancient โอ้ เอาก็หน้าจอผมค้างเลยเอาอ๋อโอเคกลับมา โอเค Ancient Megalodon นะทุกคนนี่ ตาแดงก่ำเลย ถ้าเทียบไซส์กับ Big Whale Shark ละกันนะทุกคน อันนี้คือ Big Whale Shark อันนี้คือเมกาโลดอน มันไม่ค่อยต่างกันอะแต่ถ้าเทียบกับ Big Megalodon อันนี้นะ Big Whale Shark เมกาโลดอน เดี๋ยวเทียบกับ Ancient 2ตัวดิ เมกาโลดอน2ตัวมา ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวผมค่อยไป apply กันนะเดี๋ยวผมสร้างคลิปแยกแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ เฮ้เฮ้เฮ้เห็นในมือผมใช่ไหมล่ะ นั้นโทเทมสุดน่ารัก Let's go กดกันต่อทุกคน ยาวๆครับพี่น้อง คลิปนี้ยาวๆรับรอง โดนผมเล่นแล้ว มา จึ๊บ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 รอให้เกิดสักหน่อย นัดเดียวเกิดเลยไหม ถ้านัดเดียวเกิดผมจะรักเกมนี้มาก ชึบชึบชึบฮ่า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  อีลิป อ๋อ ไม่จำเป็น ปัดทิ้ง คือ สุริยุปราคากระจอกกระจอก มา นี่ทุกคน สุริยุปราคาอย่างนี้จะทำให้เราสามารถเปิดประตูไปใต้พิภพได้นะ แต่ต้องมี Ancient Fragment ทั้ง 4 อันก่อน ผมพูดไปงั้นแหละทุกคน ช่วยฟังผมแพมหน่อยละกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไร ว้าว อ้าว มันกดใช้ได้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ ผมลืมทุกคน ลืมกดเสียเวลาฟรีเลย
พูดอะไรก็ไม่รู้จบจบจบตอนเช้าวันที่2ได้ไหมไม่ได้กดต่อไปอย่างน้อยผมขอ2ตัวได้นะ part นี้คืออยากได้มากกว่า1ตัวทุกคนเป็น Phantom ไม่ก็ Ancient เหมือนกันแต่เมกาโลดอนธรรมดาหาง่ายทุกคน คือผมดวงดีนะได้เป็นเจ้า Ancient Megalodon กับ Big Phantom นะทุกคนโอเค ชึบชึบชึบมาฮึบ ยังไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนกดต่อ ชึบชึบชึบมาครั้งนี้เราต้องได้แล้วขี้เกียจกดต่อแล้ว Megalodon hunt they are have been a Megalodon spotted past Ancient Ice Ancient Megalodon 77,000 กิโลสุดยอด ฮึบกดต่อไปเอาที่ผมกด reserve นะทุกคนอ่ะช่างเถอะ ฮึบฮึบฮึบมาอีกสักตัวหนึ่งจะเป็นอะไรไป ฮึบโอ้โหเกลือเลย ฮึบฮึบชึบบอกว่าจะได้ ว้าวตอนเช้าที่สดใสแต่ไม่มีคำแดงๆขึ้นมาบนหัวโอ้ จุ๊บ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 เหลือ51อันแล้วเลขไม่ค่อยสวยเลยแฮะเลขมันไม่คู่อ่ะทุกคนเนี่ยแต่ไม่เป็นไรทุกคน ฮึบมาครั้งนี้ต้องได้ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้ขอร้องเออชีวิตมันเกลือแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะทุกคนเรามีอยู่2ตัวแล้ว เดี๋ยวผมคิดนะการคาดคะเนครั้งนี้ผมจะได้เป็น Phantom Megalodon นะทุกคนผมว่าผมไม่น่าได้เมกาโลดอนหรอกเพราะว่าเมกาโลดอนธรรมดามัน basic ทั่วไปเกินไปผมเลยนี่ นอกจากจะสุ่มให้มันเกิดแล้วต้องสุ่มสายพันธุ์มันด้วยทุกคน ดูเกมนี้มันทำกับผมดิดูดิสิใน Ancient Ice Ancient Megalodon แป๊บนึงนะขอกดก่อนเออทำไมกดไม่ได้อ่ะตอนคืนอ่ะกดอีกสักอันหนึ่งแล้วก็ดูหน่อยสิ เอ้าทำไมมีแค่ Ancient อ๋ออยู่ใต้ผมลืมดูนี่เป็นเมกาโลดอน exotic ตัวนึงเราขาดอีก2 gem นะทุกคนเราใกล้แล้วซึ่งผมคิดว่านะผมอาจจะรออัปเดตที่ EXP คูณ2แล้วก็ เจ้าเงินคูณ2แล้วผมก็จะนั่งตกปลายาวๆนะทุกคนคือก่อนหน้านี้นะคือคลิปนี้ก็น่าจะลงหลังจากอัปเดตแล้วแต่คือตอนที่ผมอัดมันยังไม่ได้อัปเดตเลย นั่นแหละทุกคนผมก็เลยต้องไปนั่งตกเอาแล้วก็นั่งทำให้มันครบนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร โอ้ขาดเมกาโลดอนตัวนึงมันช่างเหงาหน่อยเจ้า Ancient เจ้า Ancient ดูเหงามากเลยต้องหาเพื่อนไปแต่ Phantom นี่เหงาจริงไม่มีแต่แค่ตัวเดียวอย่างน้อยก็มีไก่งวงนะเนี่ยFisch Giving อันนี้ผมครบแล้วอันนี้ก็
อ้าว My Lucky ผมโคตรรักทุกคน ผมโคตรรัก โคตรรักทุกคน นี่ผมรักทำด้วยอะไรวะเนี่ย กดไม่ถึง10รอบหรือเกิน10แล้ววะ ปล่อยไปเถอะทุกคน ผมไม่ค่อยสนอะไรกับเรื่องนั้น เพราะว่าผมรวย ใช่ ผมรวย เงินเหลือตั้ง400,000ผมเสียไปแค่200,000นิดหนึ่งมั้ง เสียไปวัน 33.333 ของเงินในกอง มา ผมขอนัดเดียวได้เลยได้ไหม เมกาโลดอนมันตกยากอะ ถ้าไม่ใช้ Fish Head อะผมลองละ ที่คลิปที่แล้วที่ผมตก Phantom อะผมได้เล่าไปแล้วว่า ผมไม่ใช้ Fish Head มันตกไม่ได้เลยทุกคน ไอสองรอบก่อนหน้าที่ผมจะตก Phantom อะ มันตกไม่ได้เลยทุกคน คือแบบ เพื่อนผมก็บอกผมนะ คือ ตกไป9รอบ ได้อยู่แค่2รอบ นั่นแหละ เพราะไม่ได้ใช้เป็น เจ้า Fish Head เบ็ด Fish Head เบ็ดมันโกงนะทุกคน ตก ฉลามบางตัว กับ เมกาโลดอน ถือว่าสุดยอดมาก เกมนี้มันมีเบ็ด มันต้องใช้เบ็ดให้มันเข้ากับ เจ้าเมกาโลดอนนะทุกคน ถ้าไม่ใช้เข้ากันมันจะตกยาก ผมได้แต่ legendary ได้แต่ mythic อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลบ60%เสียเวลาชีวิต mythical fish ผมไม่ต้องการ
เอามาทำไมเนี่ยโอ้ตัวชมพูมิ้งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเลยก๊อปเหมือน mutation เลยทุกคนแต่มันไม่เรืองแสงดังนั้นไม่ถือว่าก๊อปมาเมกาโลดอนหวังว่าจะได้นะฉันหวังว่าเมกาโลดอนฉันจะได้ ถ้าได้2ครั้งติดคือผมดวงดีโคตรดวงดีดูก่อนมีใครเข้าซื้อมาไหมเดี๋ยวเราขโมยเมกาโลดอนเดี๋ยวผมนั่งร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนมา ไหนๆก็ไม่มีคนเข้ามาแล้วแบ่งให้ผมเถอะผมตกอยู่คนเดียวเลยพี่งกอะไรมากินเบ็ดผมแล้วผมไม่ขายพี่หรอกมาเสียงอะไรแต่ผมไม่สนนะเพราะว่าอย่างเดียวที่สำคัญที่สุดของผมในตอนนี้นะทุกคนคือเมกาโลดอนเพราะว่าเป็นพวก shark hunt พวกอะไรอ่ะคือผมมีหมดแล้วพวก whale shark hammer shark great white shark ผมมีหมดแล้ว ถึงแม้ whale shark ผมตกเยอะก็เถอะแต่ก็เข้าเซิร์ฟวีมันก็ได้ นั่งตกปลาใน Ancient Ice อยู่ดีๆมันก็เกิดผมก็เลยอัดคลิปมาครั้งนี้ได้ตัวอะไรขอส่องดูใต้น้ำสักหน่อย Yellowfin tuna ผมเล่นจนรู้เกือบทุกอย่างแล้วเกือบทุกตัวเนี่ยผมไป159นะเวลาที่เล่นไปก็น่าจะ100ชั่วโมงครับ เดี๋ยวอาจะโชว์เวลาที่เล่นไปให้ดูสักหน่อยละกันนะทุกคนไม่อยากจะอวดแต่ผมเล่นไปโคตรนานนะทุกคนได้ magic plate เลยนะเวลาที่เล่นไป122ชั่วโมงโอเคโอเคโอเคก็ถือว่าน้อยอยู่คนอื่นเขาเยอะกว่าผมอีกมา หยิบเบ็ดมา ล็อกเอาไว้แล้วก็กดต่อเช็ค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 ปลาฉลามครับมาหาผมหน่อยครับตัวแรกได้แล้วตัวที่สองจะไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่ละคือได้แค่ตัวเดียวก็แค่ตัวเดียวแหละก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่มาติดไว้ก็ดีนะวนอยู่ตรงนี้มันไม่มีใครมาตกนายหรอกมีแค่ฉันคนเดียวเนี่ยมันมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นดังนั้นติดเบ็ดฉันเถอะฉันพานายไปอยู่บ้านที่ดีกว่าเดิมนะบ้านที่ดีกว่าเดิมของนายคือในอควาเรียมของฉัน เมกาโลดอนสัตว์ในตำนานที่กินเนื้อเป็นอาหาร ทำไมมันถึงเป็นสีแดงผมอยากรู้ปกติอะไอ้วงไหนอะที่มันส่วนใหญ่มันจะเป็นของระดับนั้น mythic ก็จะเป็นสีชมพู legendary ก็จะเป็นสีเหลืองส่วน exotic จะเป็นสีรุ้งแต่เมกาโลดอนมันสีเหมือน secret เลยทุกคนมันสีแตกต่างแตกแยกแตกแยกแหวกแนวมากเมกาโลดอนมาผมหวังว่าจะได้นะฮึบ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 หลุมดำน้ำบนสุดใหญ่โต เหนื่อยใจตกเมกาโลดอนนี่มันลำบากโอ้ยมันมาอีกแล้ว legendary ผมไม่ต้องการพี่เข้าใจไหมผมต้องการสายรุ้งไม่ก็ สีฟ้าเป็น flying fish นะทุกคนถึงแม้ตอนนี้ผมตกไม่ค่อยได้ก็เถอะนะแต่ก็จำรูปร่างได้เพราะมันมีปีกเหมือนเครื่องบิน ขอร้องนะขอได้เถอะนะได้เถอะได้เถอะได้เถอะสาธุ99สาธุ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 99 99เวลา99จริงๆทุกคน99เลยเนี่ยแดงเถือก ถ้าเมกาโลดอนมาสีแดงมันเป็นยังไงวะอย่างสีแดงถ้าเมกาโลดอนมาสีแดง แดงแดงสดเหรอ ปกติมันแดงอ่อนๆใช่ไหมเมกาโลดอนต้องแดงสดถ้ามันมาสีแดง ฮึบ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 พี่เมกาโลดอนถ้าพี่ไม่มีใครเอาพี่มาอยู่กับผมก็ได้นะผมเห็นพี่อยู่ตัวเดียวเหงาๆเลย ผมต้องการให้พี่ไม่เหงาไงพี่ก็มาติดเบ็ดผมเถอะผมดึงมาไม่เจ็บผมใช้ King Rod ผมไม่ได้ดึงแรง เออมันติดไหมเนี่ยพลิกกล่อมสตูเอ้ยได้เป็นสกอร์นะ เป็นตัวไฟอะทุกคนค่าตัวไฟเป็นสกอร์เออคอตมั้ง ดูนี่เอา เอาใหม่เป็น Scorched Salmon Scorched Salmon ไอ mutation Scorched อะสามารถหาได้จากเบ็ด Phoenix Rod นะทุกคน Phoenix Rod มันจะมีโอกาสได้ mutation Scorched เยอะขึ้นความรู้แน่นๆทุกคนก็ไม่ค่อยอยากจะโม้แต่ก็โม้ไปแล้วเรียบร้อยได้ที่เชื่อมแบบด้วยทุกคนผมขอร้องนะทุกคนผมขอร้อง ได้โปรดอวยพรดวงทั้งหมดของคุณท่านทั้งหลายให้กับผมด้วย ขอร้องเออ ผมว่ามันไม่ได้จริงนะทุกคนโอ้โหชิบหายผมบอกมันไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงใช่ไหมเนี่ยพี่เอาจริงดิเฮ้ยผมอยากได้เมกาโลดอนเอามาให้ผมเถอะผมขอร้องโอ้ ไม่นะ กดเช็คเฮือเรียบร้อย เรียบร้อยหายแน่เลยเมกาโลดอนหายแน่เลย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 ถ้านายไปนายจะไปอยู่ที่ไหนใช่นายจะไปอยู่ที่ไหนเออมาขอให้ได้เถอะไอเราดวงก็ดีซะได้สีนี้ก็ว่าวุ่นเลย เออตกใจหมดตัวใหญ่ๆคาร์บอนเทปไม่เป็นผิดเออมองตรงนี้สีเขียว มาขึ้นมาเถอะเมกาโลดอนขึ้นมาอย่าอยู่แต่เพียงน้ามากินเบ็ดผมเถอะ เดี๋ยวถ้านายกินเบ็ดฉันฉันจะพานายไปแอปไพนะให้นายตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าตัวเดิมขายทิ้งใช่ไม่ผมก็เก็บไว้เป็นคนใจบุญเผื่อเอาไปแจก คนใจบุญทุกคนคนใจบุญแห่งปีเนี่ย มาผมฉายา God of the Sea นะปลาฉลามมาด้วนเออ Moonfish มาทำไมผมจับ perfect ยังได้เนี่ยดูทุกคนดูจับ perfect ยังได้อะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมแล้วตัวธรรมดาสมัยก่อนตก Moonfish ตกโคตรยาก Sunfish ตกยากโคตรเลย มาเถอะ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 มามามา เฮ้ย ชิบหายแล้วมันจะไปแล้ว speedrun แล้วมันใกล้ไปแล้วฉลามใกล้ไปแล้วฉลามใกล้ไปแล้วถ้าผมคาดเดาได้อีกประมาณ3-4 นาทีจบวันนี้ไปอะ เอ้ยตกไม่ได้จริงๆมันคนตกได้อะโอ้ได้คาเบสรอบนี้ผมตกได้เจอรี่ไปกี่ตัวผมรู้แค่ว่าผมตกได้ไม่ติดไปหนึ่งตัวก็ถ้าใครนับได้ก็ฝากคอมเมนต์มาให้หน่อยกันนะตอนนี้เริ่มมืดละผมชิบหายแล้วทุกคนมันมืดแล้วมันจะไปแล้วทุกคนโอ้ยอย่าเพิ่งพี่รีบเหรอรีบเหรอรีบเหรอเรารีบเหรอรีบเหรอรีบรีบผมก็รีบผมก็รีบ เออความชิบหายไปเยอะแล้วมันมืดแล้วมืดแล้วคนมืดแล้วมืดแล้วแล้วเดี๋ยวไปพี่ผมขอโอกาสผมขอโอกาสให้โอกาสกับเด็กน้อยคนนึงด้วยเถอะนะขอโอกาสไปเถอะขอโอกาสผมขอโอกาสผมขอโอกาสผมขอโอกาสพี่ไม่กล้าโดนผมขอโอกาสผมขอโอกาสผมขอเวลาอีก20 เบ็ดเดี๋ยวต้องติดเบ็ด มันตกไปกี่ตัวเนี่ยตกมากกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ตกไม่กี่ตัวเองนี่ตกคนเดียวเลยทุกคนมันต้องได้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 ไม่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 ต้องได้ทุกคนโอ้โหคนดวงโคตรเกลือเลยอะ นี่ the best เกลือโนหนึ่งแห่งปีพูดอย่างเงี้ยมันจะได้พอพูดดวงดีมันไม่มาเลยว่ะผมไม่น่าเลยกด enter กดแขนมาแล้วเนี่ยกด S enter S enter S enter enter S S S enter เออเหนื่อยเล่น King Rod โคตรเหนื่อยเลยทุกคนกว่าจะตกได้แต่ตัวโคตรลำบากอะแล้วคือพอตกได้ตกได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคนเล่นเขาก็ท้อเป็นเหมือนกันนะ เออเอาดิไม่ได้จริงดิ มันไม่ได้จริงดิเออไม่นะทุกคนผมไม่ได้โอ้ ตกสองตัวได้ไม่ได้อะโอ้โห ชิบหายอะ มันจะไปจริงๆแล้วทุกคนตัวนี้ผมไม่น่าตกได้อะ
ผมว่ายังต่ำผมตกได้3รอบ แค่นั้นแหละยังต่ำผมตกได้แค่3รอบ ถ้าตกไม่ได้แล้วคือก็ไม่ได้อะ บางทีอาจจะแค่รอบเดียว บางทีอาจจะไม่ได้สักรอบเลยก็ได้ มันอาจจะหายไปในวิสุดท้าย นี่ โอ้ ไม่ทุกคน โอ้ ไม่นะ ทุกคน ไม่ได้ว่ะ ก็ ผมคงพอแค่นี้ค่ะทุกคน มันมา2ตัวผมตกไม่ได้ โอเคทุกคนก็สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ